คุณแม่ได้ทักไพรมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาบอกว่าอยากให้เราทําอาหารไทยลูซไฟคนนี้ก็เลยจะมาทําอาหารไทยให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณสามีได้ทานค่ะอกุคเนตจพริกมันจะเผ็ดไหมอ่ะอันนี้แค่เม็ดเดียวเองลองชิมดูแล้วมันเค็มไปหน่อยนะขอเติมน้ำดนึงก็ยังเค็ม

สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาบ้านคุณแม่แล้วจะมาทําอาหารไทยให้คุณแม่คุณแม่ได้ดักไทรมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาบอกว่าอยากให้เราทําอาหารไทยดูสกภยคนนี้ก็เลยจะมาทําอาหารไทยให้กับคุณพ่ณคุณแม่คุณสามีได้ทานค่ะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะที่เราตั้งใจจะทําก็คือเป็นเมนูผัดไก่ใส่ตะไคร้นะคะซึ่งเลือนปีดไปแล้วก็แบบ เออเราดูแล้วมันน่าจะเป็นเมนูที่ทําได้ง่ายก็เลยจะมาทําให้คุณพ่อคุณแม่ทานในวันนี้ไม่รู้ว่าท่านจะชอบหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเมนูที่ง่ายๆแล้วก็ทําไม่ยากแล้วก็ตถุดิบก็คือน้อยมากๆเลยค่ะ ว่าแล้วก็มาเริ่มทำอาหารในวันนี้กันเลยค่ะเรามีความตื่นเต้นแล้วก็มีความกังวลมากๆเลยนะคะที่กังวลเนี่ยก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะทานเมนูนนี้ของเราได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นการทำเมนูนี้ครั้งแรกของเราเลยค่ะทุกคนขั้นตอนแรกก็จะเป็นการสับกระเทียมนะคะเนื่องาจากที่บ้านคุณแม่เนี่ยจะไม่ได้มีเครื่องปั่นสำหรับปัน่นวัตถุดิบโดยตรงนะเราก็เลยจะใช้วิธีโดยการสับกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็หั่น พริกเป็นชิ้นเด็กๆพริกมันจะเผ็ดไหมอ่ะอันนี้แค่เม็ดเดียวเองสุดสุดได้จุดหรือเปล่าไม่เอาใช้ยูโกมเปย์ด้็ดพอหั่นพริกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาหั่นกระเทียมกับพริกเข้ากันแบบนี้นะคะให้ตัวพริกเนี่ยเขาเข้าซึมไปในตัวกระเทียมให้มีความเผ็ดเล็กน้อยค่ะ จะใช้แค่ต้นมันชเฉยๆนะทุกคนเค็มมากถ้าพูดถึงเรื่องตะไคร้คุณแม่สามีคือชอบอะไรที่เกี่ยวกับตะไคร้มากๆทั้งกลิ่นหรือว่าเป็นชาตะไคร้เวลาเราจะมาญี่ปุ่นทีไรคุณแม่ท่านก็จะฝากให้เราซื้อชาตะไคร้มาฝากตลอดเลยค่ะลองชิมดูแล้วมันเค็มไปหน่อยนะขอเติมน้ำนิดนึง เดี๋ยวนี้ก็คือผัดไก่ใส่ตะไคร้ของเรานะคะหน้าตาสีสันพอใช้ได้ไหมคะรสชาติรสชาติยังไม่รู้ยังไงเดี๋ยวมาเราฟังรีแอคชั่นจากคุณพาวนแมวไม่รู้คิดได้หรือเปล่าเดินก

そしたら少しはしまあ少しはね。こここ、うん、<laughs> こうこうこういういいいのがががああ、っっったかななれれらんんちゃすやよで、あのね、パ,パと 作ったね。あ、ガパオ。タイタイタイ料理のガパオライスうん。と一緒に食べても美味しい。うん。あるよね。そうだよね。これだからレモングラスが入ってるわけこれ。そうそう。うん。そんなもんね。はい。でもこのレモングラスは実際ので、細かい細かいですね。タイはもっと大きい。あんまり香りしないもんね。レモングラスはね。そうですね。 いただきまちこれとこここのの青唐唐辛辛辛子子みたいいなれれは何ですか、ね、そう一つ入れた。<laughs> ちょ食べても辛いあ、でもこれぐらいだったうん、美味しい辛いけど美味しいあ、美味しいです良かったですご飯食べたけな。美味しいそうだね、ご飯食べたけあ結構辛いんだねうん、美味しい にんにくもこを取してそうですね、うん、やっぱりこのソースがないとねこれ3種類入ってる、ね、そうです、えー、<laughs> ソースがないとや、うん、いいイスターとナンプラい、とソーイソースソーイソース ตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะไม่ได้ค้างที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะก็เลยอมาปิดคลิปที่บ้านแล้วกันก็หลังจากที่ทําเมนูอาหารไทยให้คุณพ่อคุณแม่ทานเขาก็บอกว่าอาร่อยตามที่ในคลิปเลยนะคะตอนแรกก็แอบ,บแบบว่าอืกังวลใจว่าเขาจะทานได้ไหมเพราะว่า คนญี่ปุ่นเขาจะไม่ค่อยนิยมทานเผ็ดกันใช่ไหมคะแล้วผัดที่แล้วอาหารที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างไปทางรสจัดแล้วก็มีความเผ็ดน่อยๆแต่เราก็พยายามแบบไม่ใส่พริกหลายเม็ดเนาะจริงๆพริกที่เราซื้อมาเป็นพริกญี่ปุ่นแล้วมันแบบว่ายาวมันเป็นแบบเดียวแล้วยาวด้วยแล้วพอใส่แค่เม็ดเดียวมันก็เผ็ดแล้วอะอืมแล้วทีนเนี้ยเนี่ย ก็เลยแบบกังวลว่าจะทานได้หรือเปล่าแต่พอทานไปแล้วท่านบอกว่าอร่อยก็รู้สึกแบบดีใจที่เออท่านทานได้นะคะท่านก็บอกว่าท่านอยากกินอาหารไทยหลายๆอย่างเหมือนกันอยากลองกินอาหารไทยหลายๆอย่างดูเดี๋ยวเราก็อาจจะได้มีโอกาสทําให้ท่านทานอีกนะคะสําหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเหมือนเคยนะคะทายังไงก็ ากด like, กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจารีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย